มึงสิสอนกูทอดไข่หาสแต็กหยัง คันมึงทอด มึงเตาแก๊สมึงก็ยังเปิดบ่เป็นแหม กูงึดความคิดมึงนี่แหม มึงสิมาสอนกูทอดไข่ สอนกูเฮ็ดแนวกินให้ลูกหยัง ลูกกูเฮ็ดแนวกินกินเองเบิด กูสิบอกให้ มึงอย่ามาสอนว่าต้องเป็นแม่ที่ดี ต้องทอดไข่ให้ลูกกิน งมๆ ซาวๆ หาเปิดเตาแก๊สบ่เป็นแหม งึดหลาย มึงอย่ามาสอน ลูกกูนั่นเฮ็ดฮอดผัดหมี่โคราชให้กูกินแล้ว ลูกกูมันไปฮอดประเทศลาว ไปฮอดประเทศไทย ไปฮอดดาวอังคารแล้วลูกกูนั่น สิมาหาสอนว่าทอดไข่ให้ลูกกินก่อนนะ ลูกกู 17 ปีแล้วค่ะ ทอดไข่ให้แม่กินแล้วลูกกูนั่น มันบ่แม่นว่ากูไปทอดไข่ให้ลูกกูกินเด้ เอาผัวก็ได้ลูกค่ะ คน 17 ปี 18 ปีแหม ลูกกูนั่นทอดไข่ให้แม่มันกินค่ะ บ่แม่นแม่มันไปทอดไข่ให้ลูกกินค่ะ กูเลี้ยงมาใหญ่แล้ว ตอนน้อยๆ กูป้อนข้าวมัน มันยังป้อนข้าวบ่เป็น มันยังกินข้าวบ่เป็นตอนน้อยๆ นั่น ตอนนี้มัน 17 ปีแล้ว เข้าครัวไปทอดไข่มาให้แม่มันกินแหม มึงบ่ต้องสอนกูเลี้ยงลูกดอก ลูกกูเลี้ยงกูแล้วตอนนี้นั่น กูมีหน้าที่เฮ็ดเวียกหาเงินเลี้ยง หาเงินให้ลูกกูใช้ กลับมาบ้านนี่ กูซักผ้าไว้เด้อลูกเด้อ แม่ซักผ้าไว้อยู่ในถังตากให้แม่แน่ ลูกกูเอาไปตากให้ค่ะ เสื้อผ้าแม่มันแหม ซักผ้าไว้ ปั่นผ้าไว้ มาแพ็คของมาอิหยัง ไปส่งของหยังกลับมา ลูกเลิกเรียนมาเอาผ้าแม่ไปตาก ลูกกูใหญ่แล้วเด้ สิมาทอดไข่ให้มันกินหยัง มันทอดไข่ให้กูกินลูกกูนั่น ยามมื้อเช้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์มันต้องล้างถ้วยล้างจานก่อนสิไปไลฟ์ขายของติ๊กต็อกมัน เงินพิเศษมันแหม วันเสาร์วันอาทิตย์ไอ้ดิ้งมันไปไลฟ์สดขายของในติ๊กต็อก จะได้มากจะได้น้อยไม่เป็นไรลูก ขยันขยันรู้จักหาเงินไว้ รู้วิธีหาลูก รู้วิธีหา ยามมื้อเช้าตื่นมาล้างถ้วยแต่เช้าค่ะ มันสิไปไลฟ์สดติ๊กต็อก ไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้ากางเกงมันตัวละ 40 บาท ตัวละ 60 บาท 80 บาท ซื้อมาจักบาทลูก ตัวนี้ต้องได้กำไร 20 บาทมันถึงสิคุ้ม ตัวนี้ต้องได้กำไร 40 บาทมันถึงสิคุ้ม ได้น้อยได้หลายบ่เป็นหยังลูก แม่มีรองพื้นไว้ให้ แม่มีซัพพอร์ตลูก ขายไปเลย ได้กำไรหลายได้กำไรน้อยก็ซ่างมัน แต่ว่าอย่าหลุบ เฮาเกิดมาเป็นแม่ค้า เฮาต้องคิดไว้ว่าอย่าหลุบ ตื่นเช้ามาลูกกูล้างถ้วยล้างจานแต่เช้า มีความรับผิดชอบค่ะ ซักเสื้อผ้าเอง รีดเสื้อผ้าเองค่ะ ลูกกูนั่นแหม
จนมันเลยมาไกลมาก
เยี่ยมเลยเนาะ
แม่สาพูดเรื่องดอกบัวบ่แม่นดอกทองเด้อค่ะ ข่อยบ่ได้หมายถึงดอกทอง พี่กะทิหวัดดีจ้ะ แม่สาไม่ได้หมายถึงดอกทองนะคะ นนท์เติมแต้มเมื่อวานน่ะ ถ้าเธอเข้ามาแล้วเธอเข้ามาทีหลัง หรือว่าฟังอะไรยังไม่เคลียร์ ยังจับประเด็นไม่ได้นะ ที่พูดเมื่อวานไม่ใช่ดอกทองนะคะ เปรียบเทียบดอกบัวของ อีป้านะเปรียบเทียบดอกบัวของอีป้าที่อีป้าเอาดอกบัวของตัวเองที่เปรียบเหมือนความดีที่เอากงจักรของตัวเองที่เปรียบเหมือนความชั่วนะคะอีป้ามันพูดเรื่องเกี่ยวกับความดีความชั่วที่ยกตัวอย่าง กงจักรกับดอกบัวมาค่ะ แม่สาก็เลยเทียบว่าดอกบัวของอีป้ากับดอกบัวของคนอื่นเนี่ย มันดอกใหญ่ดอกเล็กดอกน้อยไม่เท่ากันค่ะกงจักรของมันกับกงจักรของคนอื่นมันไม่เท่ากันแล้วมันเอากงจักรที่มันเห็นไปเทียบกับของคนอื่นมันเอาดอกบัวที่มันมีไปเทียบกับดอกบัวของคนอื่นความดีความชั่วนะคะมันเป็นนามธรรม แล้วมันยกไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ สิ่งที่มันเห็นที่มันบอกว่าความดีน่ะคนอื่นอาจจะเห็นว่าไม่ดีก็ได้ สิ่งที่คนที่ตัวมันเห็นว่ามันเป็นความชั่วสำหรับมันน่ะคนอื่นอาจจะมองว่าไม่ชั่วก็ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความคิดมันเป็นเรื่องของจินตนาการค่ะความดีความชั่วน่ะบางสิ่งบางอย่างมันก็ใช้กฎหมายวัดได้ค่ะบางสิ่งบางอย่างก็ใช้กฎหมายวัดไม่ได้ต้องใช้หัวใจวัดต้องใช้วิจารณญาณวัดค่ะความดีความชั่วน่ะ นะ แล้วนางไม่ได้มีคุณสมบัติพอที่จะเอา ดอกบัวของตัวเองไปวัดคนอื่นนางไม่ได้มีความดีพอที่จะเอากงจักรที่ตัวเองมองเห็นไปวัดกับคนอื่นนะ ไอ้เรื่องพวกนี้เรื่องความดีความชั่วนะคะ ตัวเราบอกเราได้สอนเราได้ อะไรที่เรารู้สึกว่าดีอะไรที่เรารู้สึกว่าชั่วหนึ่งเราต้องไม่ทำนะคะ ถ้าเรารู้จักว่าอันไหนชั่วเราต้องไม่ทำ เราจะไปสอนคนอื่นได้ไหมดูคุณภาพตัวเองก่อนค่ะ สอนคนอื่นได้บ่เบิ่งคุณภาพเจ้าของก่อนค่ะ บางสิ่งบางอย่างเฮาก็เก็บไว้ใช้กับเจ้าของค่ะ เฮาบ่แม่นคุณครูเฮาบ่แม่นพระพุทธเจ้าที่มีอำนาจมีหน้าที่ไปสอนคนอื่นเฮาบ่มีบารมีพอ จ้าพี่หนึ่งขับรถดีๆค่ะ เอื้อยมันน่ะหน้าที่มันน่ะสั่นไฮโลแม่ป้ามันนั่น อาชีพคือสั่นไฮโลกับปล่อยกู้ บาดนี้คนในตระกูลในครอบครัวนั่นมีหน้าที่ทวงหนี้ค่ะ พวกทวงหนี้ พวกทีมผู้ชายทวงหนี้อีเอื้อยเป็นผู้ปล่อยกู้นักทวงหนี้แม่นน้องอาการที่มันเป็นจังซั่นนั่นมันเป็นนักทวงหนี้ คันเจ้าของดีบ่พออย่ามาหาสอน สอนเจ้าของบอกเจ้าของอันใดเจ้าของบ่มักนั่นอย่าไปหาเว้ากับผู้อื่นคำว่าสมน้ำหน้าคำเยาะเย้ยถากถางนี่ค่ะเอาอีหลีนะ สาวิตรีนี่ค่ะแม่ชมพู่นี่สูถูกจับกูสมน้ำหน้าสูบ่กูสมเพชเวทนากูประกาศอีหยังใส่สูบ่สูถูกจับกูเยาะเย้ยถากถางสูบ่กูมีแต่ว่ามันเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามหลักฐานเป็นไปตามพยาน ผู้ใดสิว่ากูใส่ร้ายสูกะสร้าง กูบ่เคยเยาะเย้ยถากถางสูแม้แต่น้อยกูบ่เคยคำว่าสมน้ำหน้ากูบ่เคยเลยคำว่าสมน้ำหน้า กูบ่เคย กูมีแต่เว้าว่ามันเป็นไปตามพยาน มันเป็นไปตามหลักฐาน กูบ่ได้เฮ็ด ตำรวจเขาเป็นทีมสืบ อัยการเพิ่นเป็นผู้โจทก์เพิ่นเป็นโจทก์ กูบ่เคยไปสมน้ำหน้าหรือเยาะเย้ยถากถางสู สูมาจัดการกูก่อน กูบอกอย่ายุ่งกับกู ตั้งแต่มื้อสูถูกจับ ตั้งแต่มื้อสูศาลลง กูเคยบ่กูเยาะเย้ยถากถางสู กูเคยบ่ แม้แต่เรื่องที่กูโคตรเจ็บที่สุดลูกกูจนตายแหม กูก็ยังบ่เคยว่าสมน้ำหน้าสูสมควรสมจั่งซั้นจั่งซี้ ส่ำประสากูกินสปายสิมาหายำกูติ พฤติกรรมใดที่กูเฮ็ดแล้วมันบ่ดีมันบ่เหมาะสมมันบ่ถูกต้องมันผิดกฎหมายกูพร้อมสิเข้าระบบ แต่ว่าอันใดที่มันบ่เกี่ยวน่ะ มึงอย่ามาใกล้ มึงบ่มีหน้าที่สมน้ำหน้ากู ฮะ หลายคนฟังบ่ออกสงสารคนฟังแหน่ มันบ่ชำนาญภาษากลางแหม เอาจั่งซี้ซะ สุวัฒน์เธอมาเป็นล่ามแปลให้เราแหน่ <laughs> พี่บีเนาะ พี่ตอง มันบ่ได้อรรถรสแม่นสาพี่นก มันบ่จวดแหม เออ มันบ่คล่อง มันไม่กลมกล่อม มันไม่กลมกล่อมค่ะ มึงเว้าอิหยัง มึงเว้าไปฮอดกลมกล่อมกูละงึดมึงแหม มึงเอาภาษาอิหยังแหม คำว่ากลมกล่อมมึง กูฟังมันทะแม่งทะแม่ง มันเป็นจั่งใดกว่ามื้อวานนี่มึงจั่งเว้าคำว่ากลมกล่อมแหม กูงึดมันบ่แม่นแนวกิน มันสิมากลมกล่อมจั่งใด คันมึงสิเว้าภาษากลาง มึงสิเว้าภาษาไทย มึงก็เว้าให้มันถูกแหน่ คำว่าเข้ากัน คำว่าไปนำกันลองซองนั่น มึงเว้าภาษากลางแล้วมึงมาว่ากลมกล่อมแหม กูก็ทะแม่งทะแม่งอยู่ มื้อวานมึงเว้าอิหยังแล้วมึงเว้าไปเว้ามาแล้วมึงว่ากลมกล่อม มันบ่ท่อง มันบ่คล่อง มันบ่คล่อง เข้ากัน ไปนำกันอำลำนั่นแหม มันบ่แม่นแนวกินเด้อหญิง เว้าพื้นเว้าไปเว้ามามันกลมกล่อมว่าซั่น ว่าแม่กับลูกเขาเข้ากันติ เออ ต้องว่ากลมกลืน นั่นแหละมันแปลยาก ภาษากลางนั่น ต้องเว้าภาษาข่อยนี่แหม ไปนำกันลองซอง ไปนำกันอำลำ สิมาหาว่ากลมกล่อมหยัง คำว่าเว้าพื้น ขึ้นชื่อว่าเว้าพื้น สิมาว่ากลมกล่อมงึดหลาย มันบ่แม่นกลมกล่อมดอก ไปศึกษามาใหม่ แม่นบ้านเพิ่งมีฝาอย่ามาพยอง เงินที่เฮ็ดฝาบ้านฝาหยังก็ญ้อนคนซอยบ่แม่นญ้อนความสามารถเจ้าของบ่แม่นญ้อนความเก่งกาจความมานะของเจ้าของ เงินที่ได้มาได้มาจากบารมีเจ้าของที่ว่าเกิดคดีเกิดเรื่องเกิดอิหยังมาแล้วคนเอาให้ ฝาบ้านเขาก็เฮ็ดให้กำแพงบ้านเขาก็เฮ็ดให้ชาดำ เออมื้อนี้วันหยุด ทำความสะอาดบ้านอยู่ เฮ็ดแล้วไวๆ แล้วมาทำความสะอาดบ้านซอยแม่แหน่ พี่พัดหวัดดีค่ะป้าพัดหวัดดีค่ะ เออ ไปนำกันลองซองไปนำกันอองลอง คันมึงเว้าแล้วมันบ่ถนัดมันบ่ถูกมึงก็เว้าแนวมึงถนัดก็เป็นหยัง มึงสิสอนกูทอดไข่หาสแต็กหยังคันมึงนั่นทอดมึงเตาแก๊สมึงก็ยังเปิดบ่เป็นแหมกูงึด ความคิดมึงนี่แหม มึงสิมาสอนกูทอดไข่สอนกูเฮ็ดแนวกินให้ลูกหยัง ลูกกูเฮ็ดแนวกินกินเองเบิดกูสิบอกให้เออมึงอย่ามาสอนว่าต้องเป็นแม่ที่ดีต้องทอดไข่ให้ลูกกินงมๆซ่าวๆหาเปิดเตาแก๊สบ่เป็นแหม งึดหลาย มึงอย่ามาสอน ลูกกูนั่นเฮ็ดฮอดผัดหมี่โคราชให้กูกินแล้ว ลูกกูมันไปฮอดประเทศลาวไปฮอดประเทศไทยไปฮอดดาวอังคารแล้วลูกกูนั่นสิมาหาสอนว่าทอดไข่ให้ลูกกินก่อนนะ ลูกกู17 ปีแล้วค่ะ เออ ทอดไข่ให้แม่กินแล้วลูกกูนั่น มันบ่แม่นว่ากูไปทอดไข่ให้ลูกกูกินเด้ เอาผัวก็ได้ลูกค่ะ คน17 ปี18 ปีแม่ ลูกกูนั่นทอดไข่ให้แม่มันกินค่ะบ่แม่นแม่มันไปทอดไข่ให้ลูกกินค่ะ กูเลี้ยงมาใหญ่แล้วตอนน้อยๆกูป้อนข้าวมันมันยังป้อนข้าวบ่เป็นมันยังกินข้าวบ่เป็นตอนน้อยๆนั่นตอนนี้มัน17 ปีแล้วเข้าครัวไปทอดไข่มาให้แม่มันกินแม่ มึงบ่ต้องสอนกูเลี้ยงลูกดอกลูกกูเลี้ยงกูแล้วตอนนี้นั่น กูมีหน้าที่เฮ็ดเวียกหาเงินเลี้ยงหาเงินให้ลูกกูใช้กลับมาบ้านนี่ กูซักผ้าไว้เด้อลูกเด้อแม่ซักผ้าไว้อยู่ในถังตากให้แม่แน่ ลูกกูเอาไปตากให้ค่ะเสื้อผ้าแม่มันแม่ ซักผ้าไว้ปั่นผ้าไว้มาแพ็คของมาอีหยังไปส่งของหยังกลับมาลูกเลิกเรียนมาเอาผ้าแม่ไปตาก ลูกกูใหญ่แล้วเด้สิมาทอดไข่ให้มันกินหยังมันทอดไข่ให้กูกินลูกกูนั่น เออยามมื้อเช้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์มันต้องล้างถ้วยล้างจานก่อนสิไปไล่ขายของ TikTok มันเงินพิเศษมันแม่ วันเสาร์วันอาทิตย์ไอ้ดิ้งมันไปไลฟ์สดขายของใน TikTok จะได้มากจะได้น้อยไม่เป็นไรลูก ขยันขยันรู้จักหาเงินไว้รู้วิธีหาลูกรู้วิธีหา ยามมื้อเช้าตื่นมาล้างถ้วยแต่เช้าค่ะ มันสิไปไลฟ์สด TikTok ไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้ากางเกงมันตัวละ40 บาทตัวละ60 บาท80 บาทซื้อมาจักบาทลูก ตัวนี้ต้องได้กำไร20 บาทมันถึงสิคุ้มตัวนี้ต้องได้กำไร40 บาทมันถึงสิคุ้ม ได้น้อยได้หลายบ่เป็นหยังลูก แม่มีรองพื้นไว้ให้แม่มี support ลูก ขายไปเลย ได้กำไรหลายได้กำไรน้อยก็ซ่างมันแต่ว่าอย่าหลุบเฮาเกิดมาเป็นแม่ค้าเฮาต้องคิดไว้ว่าอย่าหลุบ ตื่นเช้ามาลูกกูล้างถ้วยล้างจานแต่เช้า มีความรับผิดชอบค่ะ ซักเสื้อผ้าเองรีดเสื้อผ้าเองค่ะลูกกูนั่นแม่ ตี 5:40ลูกกูลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนไปรอรถ 6:40รถนักเรียนมารับไปค่ะไปโรงเรียน กูตื่นขึ้นมาบางมื้อกูตื่นมา7 โมงกูบ่พ้อหน้าลูกกูจ่อยกูมันไปโรงเรียนแล้ว กูบ่ได้ทอดไข่ให้ลูกกูกินยากดอก มึงสิมาสอนกูหยังลูกกูทอดไข่ให้กูกินกูบ่ได้ไปทอดไข่ให้ลูกกูกินแล้วเดี๋ยวนี้น่ะมันใหญ่แล้วกูเลี้ยงใหญ่แล้วแม่ พ่อแม่กูให้กูนึ่งข้าวตั้งแต่ป.5 พุ่น